โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Master 99 ตัวร้ายของผมเองนะก็คือทางบ้านเนี่ยทักแชทเพจมาหาผมเยอะมากนะบอกว่าพี่ครับจะจัดไหมนะสำหรับตู้กาชาตู้ใหม่นะผมทุกคนทั้งตู้ Ranger แล้วก็ตู้เกียร์นะคือผมบอกเลยนะผมว่าผมเนี่ยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะแล้วโดยเฉพาะตู้เนี้ยคือผมจะต้องเก็บตัวที่ผมต้องเก็บก็คือ2ตัวนี้นะผมทุกคนแล้วผมต้องเก็บมันแน่นอนนะและส่วนตู้อุปกรณ์เนี่ยก็คือผมจะต้องเก็บเกียร์นี้เท่านั้นนะผมทุกคนก็คือเกียร์ดาบอันนี้นะโอ้โหผมบอกเลยว่าเกียร์ดาบชิ้นเนี้ยมันมีความสามารถที่ค่อนข้างขี้โกงมากนะให้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger แล้วก็อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมทุกคนก็คืออันเนี้ยถ้าผมเดาดูนะก็คือมันจะแบบจ่าย skill แบบโดนแน่นอนอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าใส่ให้เจสสิก้าใส่ให้เจมมืดใส่ให้ตัว อะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะโดน skill โดนแน่นอนคือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะโหดเดี๋ยวผมจะล่อให้ดู 7,000 รูบี้นะเพื่อแบบว่าจะเอามาให้ทางบ้านได้ดูก่อนเลยนะผมก็คือผมเนี่ยตามความคิดของผมนะก็คือแบบว่าจ่าย skill โดนแน่นอนอย่างเช่นเจมืดเนี่ยพอมันกระพริบตาใช่ไหมถ้าเกิดมันใช้คู่กับเกียร์เนี่ยก็คืออาจจะสาบโดนแน่นอน 24% แบบไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าน่าสนใจอ่ะผมก็ต้องโดนแล้วนะแล้ววันนี้นะผมทุกคนรูบี้ผมมีแค่73รูบี้นะผมขอทำการเติมรูบี้ก่อนละกันนะ ครับก็จัดมาแล้วนะผมทุกคน10,000 กว่ารูบี้นะผมบอกตรงนี้เลยนะผมทุกคนแบบว่าผมเองเนี่ยยังชอบความใจกล้าบ้าบิ่นของตัวเองเลยนะสงสัยตอนเด็กแม่คงทำแบบว่า ข้าวคลุกหัวใจเสือให้กินนะผมทุกคนตอนโตแม่ก็ทำแบบว่าผัดเผ็ดหัวใจเสือให้กินนะผมโอ้โหผมก็เลยแบบว่าใจกล้าขนาดเนี้ยทุกคนดูนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์ของผมเล่นเหลือๆมากเลยแต่ว่าใจมันแบบว่าเฮ้ยก่อนของมึงต้องมีก่อนมึงต้องมีของโอ้โหดูเกียร์นะผมทุกคนเกียร์ใส่จนเหลือจนทะลักแล้วนะแต่ว่ามันต้องมีนะผมทุกคน Ranger แบบว่ามีในคลังนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยโคตรเยอะนี่นะผมโอ้โหในคลังนี้ตันกันเต็มไปหมดเลยนะมันก็ยังไม่พอใจสำหรับของผมอยู่ดีนะผมทุกคนครับว่าของมันต้องมีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกเยอะเลยนะผมทุกคน นี่นะในคลังนะผมทุกคนในคลังแสงมืดก็35ตัวครับแต่ว่าเราต้องเปิดอีกนะเพราะว่าแบบว่าของมันต้องมีและทางบ้านก็ขอมาเยอะแล้วผมเนี่ยเติมเงินมา10,000 กว่ารูบี้ผมบอกเลยว่าพนักงานยิ้มแฉ่งเลยนะผมทุกคน GM ถูกใจสิ่งนี้ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมรูบี้ราคาถูกเนี่ยก็คือผมเนี่ย เพจผมเนี่ยรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรก็ตามนะผมบอกเลยนะว่าถูกกว่าในเกมอย่างมากเลยนะผมทุกคนก็ใครที่แบบว่าปกติเติมในเกมเนี่ยเติมแพงนะผมก็ถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนมาเติมกับเพจ KORNSUS เนี่ยก็จะเหลือตังค์ไว้กินข้าวเหลือตังค์ไว้ทำอย่างอื่นได้นะผมทุกคนจ่ายเงินเท่าเดิมได้ของมากกว่าเดิมแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการจัดเลยละกันนะผมทุกคนคือผมเนี่ยอยากได้อย่างมากนะและตู้กาชาบัฟเนี่ยก็คือเราไม่ต้องรอแล้วนะผมทุกคนมี 9,999 รูบี้การันตีต้องมาครับมาของมันต้องมีนะผมเปิด ถ้าผมเปิดไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยนะอย่าว่าแต่หัวใจเสือเลยเหลือแค่มาม่าใส่ไข่แล้วถ้าเกิดเปิดไม่ได้จริงๆเลยนะผมทุกคนไข่ที่ใส่มาม่าก็จะไม่เหลือเลยนะสงสัยคงจะต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาจริงนะผมโอไซมอนมาแล้วเรียบร้อยแล้วไซมอนแดนเนี่ยโอ้โห รับน้องแล้ววะเฮ้ย ผมนี่ผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างแท้จริงโดนเลยนะผมทุกคนไม่เป็นไรรอบแรกมันแค่รอบซ้อมคอนะเดี๋ยวเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนมา โบโบ โบอุ้ย เอ้ย ว้าว มาแล้วหนึ่งนะผมทุกคนโอ้โหพลาดได้ตัวไม่ดีเท่าไหร่นะผมทุกคนเราต้องการตัวเซซึนะกับทางแล้วก็โทวะนะสองตัวนี้นะเราเปิดไป600รูบี้แล้วนะผมทุกคนมาวันนี้ของจริงเปิด เปิด เปิดโอ้โห โอ้โหเกินวงการเกมโอ้ยรับน้องวงการเกมเอาแล้วนะผมทุกคนคือวงการเกมเล่นงานในกรหนักจริงนะคลิปนี้นะเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนอย่าไปกลัววันนี้เรากินหัวใจเสือมานะเปิด เปิดโอ้โห เอาหน่อยดิเฮ้ยเอาหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยอายทางบ้านเฮ้ยโอ้โหล้าวเลย ก็ <laughs> รูบี้เหลือ 9,700 แล้วนะผมทุกคนตอนแรกผมเติมไปประมาณ 10,000 กว่ารูบี้ 10,800 10,900 เนี่ยผมจำไม่ได้นะเปิดเปิดโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยหูยล้าวเลย ก็ด้วยความที่แบบว่าเราอยากเล่นก่อนที่ตู้บัฟมันจะมารอตู้บัฟมันนานนะแต่ว่าถ้าเกิดเปิดวันนี้ได้เล่นวันนี้นะผมทุกคนมาเปิดต่อบอกแล้วกินหัวใจเสือมาไม่มีเสียดายเปิดเปิดเปิด อู้ดาวินชีเรียบร้อย <laughs> บอกว่าไม่มีใจบอกไม่มีเสียดายแต่ตอนนี้เริ่มแล้วนะผมทุกคนเริ่มจะเสียดายรูบี้แล้ว ก็ผมบอกเลยนะว่าโอ้โหเราเปิดก็จะได้การันตีแล้วว่ะมาการันตีเมียน 9,000 รูบี้อ่ะรออะไรล่ะครับเปิดต่อนะผมทุกคนคือเราต้องการเก็บคู่เอกให้ครบนะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยให้ก่อนให้ก่อนได้ไหมให้ก่อนได้ไหมโอ้โหล้าวเลยไม่เป็นไรเรามาเจอกันที่ตู้การันตีตัวเทพก็เลยละกันนะผมทุกคนมาวันนี้แบบว่าสุดซองสุดนะผมทุกคนก่อนสุดอะมันแปลว่าสุดอยู่แล้วนะผมทุกคนเปิด โอ้ได้ตัวซ้ำอีกล้าวเลย โอ้ยหน้ามืด เปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคนวันนี้ของมันต้องมีจริงๆอะมาเปิด เปิด โอ้โห มูโนนายเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบแดเนียล2ตัว ล้าวเลยนะผมทุกคนมาเปิดต่ออย่าไปท้อใจนะผมทุกคนโอ้โหหมดเยอะแล้วนะคลิปนี้นะเปิดเปิดเปิดโอ้โห สุดนะผมทุกคนคลิปนี้เกลือสุดๆโอ้โหหาคำบรรยายไม่ได้เลยว่ะ ก็ตอนนี้เหลือ 8,200 รูบี้แล้วนะผมทุกคน หุยเอาหน่อยดิเพื่อนให้กรมันหน่อยไอ้กรผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างแท้จริงโอบาประยุทธ์โอ้โหเหลือเป็ดอุ้ยช็อตเค้กเรียบร้อยเลยล้าวเลย ก็ขอใช้สูตร7ครั้งปฏิหารหน่อยละกันนะ7ครั้งเนี่ยมันกู้ชีพผมมาเยอะแล้วนะผมทุกคน1 2 3 4 5 6เปิดครั้งที่7นะผมทุกคนมาขอต้องมาโทวะ โทวะอู้เมอรี่มาเรียบร้อยแล้ว ก็ <laughs> โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยเมอรี่มาเมอรี่ลูกรักไอ้กรนะเปิดต่อแล้วผมทุกคนอย่าไปท้อโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดจริง เฮ้ย โอ้โหเล่นงานไอ้กรเกินไปเปล่าวะเอามาต้องมาแล้วแหละรอบนี้คือไม่มาก็แย่นะผมทุกคนคือเราโดนไปตกประมาณ 4,000 รูบี้แล้วนะ มาหน่อยมาหน่อยโอ้เซซึนามาแล้วหนึ่ง ต้องอย่างนี้ดิโอเคผมทุกคนตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแร่ 1,000 นะแล้วผมมีแผนจะอัพมันแน่นอนนะผมทุกคนแต่เราก็ต้องการโทวะเหมือนกันนะมา เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะอีกกี่รอบเราจะได้การันตีนะผมทุกคน โอเคอีก2รอบเท่านั้นนะอีก2รอบผมขอโทวะมาแล้วกันนะเราต้องเก็บไปได้2ตัวเปิด เปิดเปิดโอ้โห อุ้ยเอาหน่อยดิเพื่อน เอาหน่อยดิเพื่อนอุ้ยล้าวเลยอีกรอบขอโทวะถ้าไม่ได้โทวะล้าวนะบอกเลยต้องไปลุ้น 9,000 รูบี้แทนนะเปิด เปิด โอ้โหไม้ โรบินฮูดโอ้โห อ่ะมาการันตี บอกเลยคลิปนี้โดนไปแล้ว 5,000 กว่ารูบี้นะ 4,500 รูบี้นะเปิดโทวะโทวะโอ้ ครบแล้วนะผมทุกคนมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ขอบคุณแม่นะครับที่แบบว่าทำผัดเผ็ดหัวใจเสือให้กินบ่อยๆวันนี้มันเลยห้าวแปลกๆนะผมทุกคนมันต้องอย่างนี้มันต้องเอาจนสุดมันต้องเอาจนได้มันถึงจะเรียกว่ากรซุดเต็มได้เต็มปากนะผมทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปไหนของผมเนี่ยทำแล้วมันไม่สุดเนี่ยผมไม่อยากให้ทางบ้านเรียกผมว่ากรซุดเลยมันกระด้างปากว่ะ โอเคเดี๋ยวเราดูของก่อนเลยแล้วกันนะว่าเรามีอะไรไปอัพมันบ้างนะ <laughs> ไม่มีอะไรอัพเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวไปห้องทดลองก่อนนะไปผลิตโอ้กดผิดนะผมทุกคนเดี๋ยวต้องไปผลิตนะเดี๋ยวค่อยผลิตละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปิดกันที่ <coughs> คะแนนกบเลยละกันนะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมโคตรห้าวเลยนะผมทุกคนอะไรวะมัน485คะแนนเองเหรอขอเกียร์เล่นเล่นทิ้งละกันตู้บัฟไม่ต้องมีใจก็พอแล้วใจเราถึงก็เปิดได้หมดอะมาดิมาเกลือมาเลย5ดาว6ชิ้นอะไรก็มาโอ้ได้แค่นี้เองเหรอโอเคเกลือนะผมทุกคน โอเคมาตู้กบมาโดนกันหน่อยแล้วผมทุกคนคือการโดนการเจ็บปวดของเราเนี่ยมันต้องเจ็บปวดแบบต่อเนื่องนะมันจะล้าวถึงกระดูกนะผมทุกคนเปิดเปิดเปิดโอ้โหมาหนึ่ง โอเค มาหนึ่งตัวใช้ได้อยู่ เปิด เปิด เปิดอุ้ยลาวมาอีกหนึ่งตัว คบกันยาววงการเกม มาเปิดต่อ เปิด เปิดอู้มาอีกหนึ่งตัว นี่แหละเพื่อนซีไอ้กอนผมละอย่างชอบเลยว่ะกบเนี่ย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะผมทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมเงินก็ทักแชทเพจไปเลยนะ เติมเงินราคาถูกอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะ ใจผมก็กล้านะ แต่ว่ามันไม่กล้าเท่านี้นะ เพราะว่าพักเนี้ย คือผมเนี่ยได้ทำการเติมเงินเองแล้วมันเติมเงินราคาถูกนะผมทุกคน ผมก็อยากจะแนะนำให้ทางบ้านเนี่ยแบบว่า เติมเงินด้วยนะ เพราะว่าแบบปกติเห็นทางบ้านเติมเงินกันแพงแล้วผมทุกคน เปิด เปิด โอ้โหสองตัว เป็นมิตรเขาเรียกว่าเป็นมิตร โอเค ก็ประมาณนี้นะผมทุกคน โอ้โห หล่อเท่จัด เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่ PVP เลยละกันนะ โอเคครับ แล้วก็พร้อม PVP แล้วนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยยังจะไม่ได้เอาตัวใหม่มาเล่นนะ เพราะว่าผมเนี่ยทำการผลิตแร่ธาตุอยู่นะผมทุกคนก็หาชิ้นส่วนอยู่นั่นเองนะ ก็ชนะต่อเนื่องมา 12 เกมแล้วนะผมทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ตีทีมที่มีตัวบินนะในวันนี้นะ ขอเดือดเดือดโอ้โห ทีมนี้เดือดแล้วเหรอวะ ก็เลเวล Legend 18 นะผมทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าทีมผมเนี่ยพัฒนามาไกลขนาดไหนแล้วผมบอกเลยว่าทีมผมในตอนนี้คือ combo ระเบิดแรงผมมันเล่นแป๊บเดียวแรกไฟตรงข้ามแทบจะไม่เหลือเรียกตัวเลยนะทุกคนรอดูแล้วกันนะผมทุกคนว่าทีมเราเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะผมทุกคนโอเคโอ้โหดัตเราแม่งฟัน stun แม่นดีว่ะผมชอบว่ะโอเคผมทุกคนแป๊บเดียวฝ่ายตรงข้ามก็ไม่น่าจะมี Ranger ตัวไหนเหลือรอดนะ ผมขอเวลาเพียงแค่เพียงไม่กี่วิก็พอนะผมทุกคน โอเค ตอนนี้แบบว่าเดือดเดือดกันดวลเดือดกันอยู่นะผมทุกคนแต่ว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ยทีมเราก็น่าจะชนะได้แบบขาดลอยนะเพราะว่าเกียร์ของ Ranger ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งมากนะก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าเลเวล Legend 18 เนี่ยไม่ได้ถกเถียงอะไรเราเลยนะก็เตรียมตัวรับความพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายนะผมทุกคน นี่คือเลเวล Legend 18 นะก็โดนเราเชือดนิ่มๆไปนะผมทุกคนมาโอเคเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวหวดต่อเลยละกันนะผมทุกคนชิวๆขอเดือดๆขอแบบ Legend max เกียร์วิ่งทั้งเซตได้ไหม โอเคโอ้โหมีตัวบินพลาดเลยนะผมทุกคน ขอตึงๆละกันนะมีตัวบินอีกแล้วนะผมทุกคนเสียใจนะเราไม่ได้พกกันบินมาโอเคก็ทีมนี้มีแสงมืดตัน2ตัว โอเคครับผมทุกคนเลเวล Legend 39 เดี๋ยวเรามารอดูนะว่าเราเนี่ยจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้หรือเปล่านะ ก็คือผมเนี่ยยังงงเลยนะผมทุกคนว่าตัวใหม่อ่ะของผมเนี่ย2ตัวผมจะเอามาแทนตัวไหนบ้างนะผมเล่นเป็น combo meta อินเดียนะผมน่าจะเอามาแทนโยมีแล้ว1ตัวนะ ก็น่าจะเอาตัวโทวะมาแทนโยมินะในตอนนี้แผนที่ผมวางเอาไว้นะและอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาออกก็น่าจะเป็นบอสเคนะ2ตัวนะผมทุกคน2ตัวนี้ที่ผมจะเปลี่ยนออกนะเล่นเป็น combo แร่ 1,000 แทนนะ ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าเลเวล Legend 39 เนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนเนี่ยได้ถกเถียงเราเลยนะในตอนนี้ โอเค เฮ้ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่าวะโอเคผมทุกคนสงสัยแบบว่า ทีมเรามันพัฒนามาไกลแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะต้องลองไต่ขึ้นลีกตำนานแล้วสิ้น week นี้นะโอเคผมทุกคนขอตำนานเดือดเดือด โอ้โหไม่มีเดือดเดือดให้ก่อนเลยวะ โอเคโอ้โหเลเวล Legend Ultra 60เองนะโอ้โหมันเดือดก็จริงแต่มันพกตัวบินมาว่ะ โอเคมีทนายน่าสนใจอยู่นะผมทุกคน ทนายพักเนี้ยผมมองว่าคือตัวมันเล่นไม่ได้แล้วนะมันก็เล่นได้แต่ว่ามันเล่นในลีกที่สูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะผมทุกคนเพราะว่าตัวมันเก่าแล้วผมทุกคนเราก็ต้องยอมรับนะ คือมีพบก็ต้องมีจากนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะผมทุกคนมีพบมีจากอยู่แล้วนะตามปกติของเกมนะ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าจะไหวหรือเปล่าในเกมนี้โอเคครับผมทุกคนเลเวล Legend 61เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมาถกเถียงเราได้เลยนะผมทุกคนก็คือรอระเบิดเวลารอทีมเราสวนกลับอย่างเดียวนะในตอนนี้ โอเคก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถเอาชนะเลเวล Legend 61ได้อย่างไม่ยากเย็นทั้งหมดโอ้โหมันง่ายเกินไปหรือเปล่าวัยรุ่น โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยตีกันที่ทีมต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน ขอเดือดๆโอเคเกมเริ่มส่ง Legend มาให้กรกระทืบแล้วนะก็เลเวล Master แบบป้ายแดงมันแรงฤทธิ์อยู่แล้วนะผมทุกคนแค่แบบว่าเล่นป้ายแดงเนี่ยก็คือ buff ความเท่ขึ้น 200% แต่ความโหดนี่มันไม่ buff นะทุกคนแร่ขึ้นช้า <laughs> แร่ขึ้นช้ากว่าพวกเลเวล Legend เยอะมากเลยนะแต่เอาแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสนะผมทุกคนแบบว่าทีมเรามันก็พัฒนามาไกลแล้วอ่ะ โอเคก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มจะทนทาน damage เราไม่ไหวนะอีกใช้ระยะเวลาอีกแค่เพียงไม่กี่วิโอ้โห ก็น่าจะเอาชนะได้นะผมทุกคนโอเค รู้ไหมทุกคนคือผมเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรจะมาบอกนะก็คือผมเนี่ย ได้แอบไปทำการเปิดเกียร์มานะ ผมแอบไปเปิดเกียร์มานะผมทุกคนเมื่อกี้นี้นะแล้วเกียร์เนี่ยมันค่อนเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปต่อจากนี้นะผมทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะขี้โกงมากคือเกียร์อันเนี้ยคือมันเป็นการโจอัตราการโจมตีแน่นอนอ่ะคือมันโจมตีโดนแน่นอนเลยนะผมทุกคนแบบไม่ต้องลุ้นนะแล้วผมใส่ให้ฮิมาวลีเนี่ยก็คือมันใช้ลำนำเย้ายวนโดนแน่นอน 100% แบบไม่ต้องลุ้นนะแบบคืออัตราการโดนเนี่ยก็คือประมาณเท่าไหร่แบบแป๊บนึงผมเช็คก่อนนะ 24% น่ะคืออัตราการโดนทักษะแน่นอนคือผมเนี่ยใช้แป๊บเดียวนะลำนำติดรัวๆนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองตีที่ทีมต่อไปดูเลยละกันนะผมทุกคนทีมต่อไปยังไม่ถึง Legend นะยังไม่ถึงเป้าหมายของเรานะทีมนี้โอ้โหมีหม้อบินนะผมทุกคนรอดตัวไปนะ ก็ขอ Legend หนักๆนะผมทุกคนแบบว่าไม่พกตัวบินนี่โอ้โหตัวบินตัวเบลเลอร์เลย โอเค เลเวล Legend 7เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่านะตอนนี้คือทีมผมเริ่มจะ cooldown ไวนะเพราะว่าได้เกียร์ลด cooldown เพิ่มอีก2ชิ้นนะในตอนนี้ก็น่าจะเล่นได้แบบสบายๆนะในตอนนี้ โอเคครับผมทุกคนโอ้โหฝั่งตรงข้ามก็เดือดอยู่นะผมว่าเดือดนะโดนเดือดนะผมทุกคนตอนนี้ โอเคโอ้โห เห็นไหมลำนำผมติดบ่อยขึ้นมากเลยนะผมมีความรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกของจริงนะคือผมใช้ฮิมาริ2ตัวเนี่ยลำนำไม่ค่อยติดเลยนะแต่พอได้เกียร์ใหม่มาเนี่ยโอ้โหติดรัวๆเลยนะผมทุกคนทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นสบายมากขึ้นเลยถ้าเกิดใส่เจสสิก้าที่ผมสงสารฝั่งตรงข้ามเลยคือจะโดนเจสสิก้าผมขย้ำตายแบบไม่เหลือเยื่อใยดีเลยนะ ก็เกียร์ใหม่แนะนำให้เปิดเลยนะผมทุกคนไม่ได้ป้ายยานะแต่บอกให้เปิดจริงๆนะก็ชัดเจนนะผมทุกคนคือเลเวล Legend 7เนี่ยโดนเรากระทืบได้แบบง่ายดายเกินนะแบบไม่ต้องเสีย item เลยนะ แล้วแบบว่าเกมบุกของเราก็เริ่มจะโหดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะผมทุกคนคือไต่ลีกเนี่ยมันแพ้น้อยอ่ะคือผมชนะรัวๆมาตลอดนะ โอเคครับผมทุกคนทีมอูเบลล่าบินตัวเบลเลอร์เลยนะคือทีมผมเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ตัวบินอย่างมากเลยนะในพักนี้นะ โอเคตัวบินอีกแล้ว2ตัวเลย ขอ Legend 85ต้องอย่างนี้ดิ ต้องส่งศัตรูที่คู่ควรมาให้ผมจัดการหน่อยนะผมทุกคน ก็อยากดวลเดือดนะคลิปนี้ ขอเดือดเดือดละกัน เลเวล Legend 85นะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยใช้บอทคูณ2เล่นนะเพราะว่ามันจะได้สบายนิ้วผมหน่อยนะเพราะว่าผมเล่นใน iPad เนี่ยมันผมพูดตรงๆแม่งจอมันใหญ่มันสลับนิ้วเรียก Ranger ไม่ทันนะ โอเคผมทุกคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสถกเถียงเราได้เลยนะในตอนนี้นะเราน่าจะชนะได้แบบว่าขาดลอยมากอ่ะ โอเคครับเห็นผลชัดเจน เราชนะเลเวล Legend 85ได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะผมทุกคนแบบว่า easy game นะโอเคครับผมทุกคนโอ้โหเดี๋ยวต่อกันที่ทีมต่อไปเลยละกัน เลเวล Legend 40มาต้องโดนกันหน่อยแล้วว่าวันนี้ ขอเดือดเดือดขอหนักๆนะผมทุกคนขอแค่นี้กลัวไม่หนักอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวรอลุ้นนะผมทุกคนว่าทีมเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะดัตเนี่ยใส่เกียร์ใหม่ให้มันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามัน stun แม่นจริงๆว่ะมัน stun ติดบ่อยกว่าเดิมอีกนะ โอเคเดิมทีแม่งฟันแม่นอยู่แล้วพอใส่เกียร์นี้ให้อีกโอ้ไม่ได้เดินนะฝั่งตรงข้ามนิ่งอ่ะทุกคนดูเองแล้วกันนะเลเวล Legend 40เนี่ย มันควรจะสู้กับป้ายแดงได้สูสีกว่านี้เยอะเลยนะผมทุกคนแต่ว่าแบบว่าคือทีมเราเนี่ยสามารถกระทืบทีมเขาได้แบบแป๊บเดียวเองนะเละเทะหมดเลยนะผมทุกคนทีมเขา โอเคครับเห็นผลชัดเจนว่าทีมเขาเนี่ยแทบจะถกเถียงเราไม่ได้เลยนะขนาดแบบว่าเราแบบโซโล่แบบ no item นะผมทุกคนเกมนี้ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทนทาน damage เราไม่ไหวนะก็น่าจะได้รับชัยชนะในเกมนี้ไปแบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคนโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะผมทุกคนใครที่แบบว่า สนใจจะเติมรูบี้อะไรเงี้ยก็สามารถทักแชทเพจได้นะและเพจผมก็ยังรับซื้อแล้วก็ขายไอดีด้วยนะผมทุกคนก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็1คนติดตามนะผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยอยากจะไป100,000 sub แล้วนะผมทุกคนในตอนนี้